โอ้โธ
ข่อยได้สั่งลงเลยข่อยว่า
เจ้าว่าเป็นคนช่างนะ
ข่อยได้ยินว่า สิมีรางวัลให้
บ่ได้เดี๋ยวนี้คนขึ้นไม่ก่อน
เว้าไป
เนาะ ฮะ
ว่าสาวว่ามีรางวัลให้
บ่
พาเล่งมือ
โอ้
พาได้รางวัลได้สะ
ยเนาะ มอดรถยังบ่ได้เช็ดรถเหือยังบ่จับมันไม่กันซั่น เบิดแหละ
สิลงบนรถเลยดิ
เนาะ ผู้บ่าวบ่มาหลายจนหักเถียง
มาโยมบ่
ว่ามารถหลายจักเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาแว่นตาออกไอ้เด้เออ
ฮะ อ่า อ่า
โอ้ย
เห็นเบิดเด้เนาะความงามของเพิ่น
มื้อฝนตกอันแห้งๆมามื้อนั่นแหละ
มื้อนั้นเลยหรือบ่
เพิ่ นบ่มาชด
โทษเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้าจอดรถจึก ยังบ่ทันเว้าทันว่าช่างอันนี้เนาะ พากันคนลงเหนื่อยเหนื่อยแล้วนี่ปุ้ย เอ้ยคือเป็นจังซี่นี่ เนาะบ่ทันได้บอกซ้ำว่าไว้ใช้ไว้ใช้กันอันนี้ โอ้ยเนาะสบายดีน้องเรือตา
สบายดี
โอ้โธ
ข่อยได้สั่งลงเลยข่อยว่า
เจ้าว่าเป็นคนช่างนะ
ข่อยได้ยินว่า สิมีรางวัลให้
บ่ได้เดี๋ยวนี้คนขึ้นไม่ก่อน
เว้าไป
เนาะ ฮะ
ว่าสาวว่ามีรางวัลให้
บ่
พาเล่งมือ
โอ้
พาได้รางวัลได้สะ
ยเนาะ มอดรถยังบ่ได้เช็ดรถเหือยังบ่จับมันไม่กันซั่น เบิดแหละ
สิลงบนรถเลยดิ
ไวโพดเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมันก็หวานแขวบ่ต้าแล้วฉันนั่นนี่ขี้งออยู่ ตอนขึ้นก็เอาขึ้นตอนลงก็จะได้เอาลงว่าซั่นจมอยู่เนาะ
ข่อยนี่ขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงครับสาวแววตาแล้วว่าเอ้าเดี๋ยวสิเอารางวัลให้ดอก
โอ
จักใบสักส้องว่าซั่น
ยข่อยเอาลงคือกันในกล้องเจ้าหั่นเด้บ่เวียดเนาะ
ใช้คือทวงแล้วบัดนี้
โยเมื่อกี้นี่เฮ็ด เว้าให้เอฟมีเพิ่นให้ FC เพิ่นเนาะเว้าก็บ่ถูกแล้วเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย
เจ็บนี่
ให้ FC เพิ่นตกใจเนาะมันหยังคือมาให้กันแล้วว่าซั่นหั้นนะ บ่ก็บ่แม่นเว้าได้พี่น้องเนาะ
เนาะ
แบบไม่บักลายขึ้นเอง
หลายดิ ลง
มาลงเองอีก
ขึ้นเองลงเอง
โอ้ เพราะว่า นี่แหละนะเพิ่นว่าบัดประสบตัวไปซื้อบัดคือว่าคนงานเพิ่นก็บ่มาอะนะ
แม่นเนาะ
ป่าโธ
คือจะเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย
ว่า แม่นแม่นแม่น
บ่ตาเจ้าเห็นแล้วบ่
ฮะ
พายุเอาอันนี้อันเสียน้อยอันของเอ้ยสุดใจไปพู
เอ้าแม่นซะบ่อันนี้เห็นไดเอ้าบ่แม่นทางช่างเพิ่นม้างบ่
เออโอ้เจ้าไปเบิ่งเด้อพู บ่ได้พายุลมมาได้ทางพ่อเพิ่นเนาะนะ
โอ้พายุบ่นี่ฮะ
อ๋อโตว่า
ป่าโธ
หลังคาบ่ไปได้มาทางนี้ไปพายุกันเนาะ
เนาะ
อู้พี่น้องเอ้ย
ลึกแท้นี่
ผู้แห้งแข็งตะโป๊ะเพิ่นนี่เบิดเลย
ยังบ่ได้เห็นว่าเก็บยังบ่ได้ไว้อยู่
เออ
เอาแบบนี้เลย
โอ้ โอ้ตกใจว่าคิดว่ามันหยังเป็นไก่
ปอกับมันนักนะมันนี่พร้อมแล้วเนาะ
โอ้เพิ่นเข้าไปกินห้ามเก่าบ่ตาเอ้ย
โอ้ยเนาะเอาไปไปสักไปเข้าห่มพุ่นละ
เนาะ
มื้อนี้ทางอ้ายสร้างเพิ่น ยังบ่แล้วเฮือนกะ พี่กองก้อยบ่ต้าว่า
แต่ว่า บ่ตาฮู้แล้วบ่ไผว่าขนใหม่นี่
อันนี้บ่ยังแล้วหากลังนี่
เออ มาเนาะเดี๋ยวถามเพิ่นซะคันเจ้ายังบ่ฮู้ข่อยฮู้แล้วข่อยน่ะบ่ฟ้าวบอก
โอ้พ่อบอกเนาะถ่ายไปถามไม่ใช่
เออ เออ
จังได๋คือว่ามีข่าวดีเพิ่มพร้อมจะบ่
แม่นก็คือมีข่าวดีเพิ่มอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ก็บ่แม่นว่าหลวงหลายดอกแต่ก็ยังดีว่ามีข่าวดีเนาะ เรื่องทางอ้ายสร้างเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือว่าทางพ่อเพิ่นว่าสิเพิ่ม
ฮะ
ค่าแรงให้อีก
โอ
เอา
้
เนาะ
ดีแล้วฉัน
เฮ้ยบาทนี่
เท่าใดบ่แล้วจังนำกันเนาะ
เบิด
เออ
แล้วก็บ่พาบอกเพิ่นเลยได้
เออ
แบบว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วแบบจ๊ะเอเพิ่นเลยเด้อเด้
เชื่อไพ่บ่เชื่อไพ่บ่
เออเนาะ
เอ้าจะเฮ็ดงามบ่
เออเนาะหรือว่าเราก็บ่ฟ้าวบอกเพิ่นเนาะ
แบบว่า บ่พาบอกได้เพราะว่า
บ่ฟ้าวบอกเอาเนาะ
ฮู้เลยเด้ฟังพ่อเพิ่นก็ฮู้เลยเด้เนาะว่า
เออ
สิให้สินะแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว
เพิ่นพอแบบอันนั้นบ่
FC หลายท่านก็ฮู้แล้วเด้แต่ว่าบ่จักว่าสิงบเท่าไหร่บาดนี้
บัดเพิ่นเฮ็ดแล้วเลยโอ้เจ้าเฮ็ดงามเด้ฉันเฮ็ดถูกใจเด้เอ้าว่าซั่นเด้นะบ่ได้จังจะเลยเพิ่นเนาะ
เอารางวัลว่าซั่น
เนาะโอเค
โดย
โอเคโอเคฉันเอาฉันโอเคแล้วก็จับกล้องให้ก้อยนี่จะบ่เวียดเนาะ
โอเค เนาะ เอาไปว่าจะไปเที่ยวนะ
ฮะ ป้อพี่น้องเนาะเพราะว่า
เหงื่อแตกเลยเนาะ
ก็ได้นัดกับไอ้ช่างเพิ่นก็หลายมื้อเติบแล้วนะเพราะว่าฝนตกแล้วก็ไปหลายทางแน่เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว ไปเอาโทรศัพท์ก่อนยันระเบิด
ไปหลายทางแน่
ฟังเสียงอะไรก็ชิวก็เช่า
แล้วก็ บ่ได้เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะก็หลายมื้อเติบอยู่มื้อนี้ก็เข้ามาก็ถือว่าพร้อมกับ อุปกรณ์เนาะในการเฮ็ด เสียหรือว่าเฮ็ดบอนที่นั่งให้น้องสุดใจเพิ่นใหม่เนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดทางบ่ตาเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดีมุกดีใจหลายเนาะที่ได้ รับเนาะหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางพ่อเพิ่น กระทั่งพ่อหักน้องแววตาเนาะก็ได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะก็ อันนี้แหละ ทางน้องเพิ่นก็สภาพเพื่อนชาติก็คือหลายๆคนเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้อง หนวดฤาษีบ่ตาเว้านั่น จักไงมักบวบจักไปทางยุบยางจักกระสอบขาดพี่น้องเอ้ยปุ้ยว่า พอเพิ่น
แถมพายุลมก็เอาไปอีกเนาะ
พอเพิ่นก็เลยว่าเอ้าเนาะจังซั่นพ่อสิซอยว่าซั่น เฮ็ด
ช่วยเฮ็ดเชียร์
ให้มันคักๆโลดลูกเอ้ยว่าซั่นเนาะ
งามเนาะ
เพิ่นสิทาสีพร้อมซั่นบ่
ทาสีสแลก
สีกันน้ำอะนะเนาะพี่น้องเนาะ สีไม้ว่าแล้วก็ได้ ให้มันงาม
ก็คือที่ว่ายังบ่ครบอุปกรณ์ก็ยังเหลือเพิ่นสิเฮ็ดคือข่าวดีมาอีกเรื่องหนึ่งคือพอท่านได้เว้าไปเนาะมื้อนั้นเนาะ
วงกบ
วงกบประตูพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตั้งวงกบเฮ็ดประตูใครขึ้นใครลงพุ่นละ
แม่น
แต่ว่าพูดของพ่อเพิ่นนี่มีทอเสียออกมานี่ได้พี่น้องเนาะแล้วก็กับประตูใส่หัน
แม่นเพราะว่าพากระจาดนี่
เรื่องผ้าเรื่องอย่างนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ทานก่อนเนาะก็คือทางอ้ายเพิ่นนั่นละพี่น้องเอ้ยก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นในไลน์เนาะ
บ่แม่นเนาะ แม่น
ที่ช่วยผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ
มาครั้งหน้านี่อาจจะเป็นพวกวงกบมาเทื่อหน้าเนาะ
เอา แม่นวงกบบานประตูอันนั้นน่ะบ่ต้าแกมาให้ได้อยู่ตอนนั้นมันสั้นแต่ว่าตัวนี้โป๊ด
แต่ว่าเรื่องสีเราก็ซื้อมาพร้อมกันโลดเนาะ
ได้ จนยังยุกล้อได้วุดวุด
เรื่องดับอยู่บ่
วุดมา จนบ่กล้าถ่ายตอนขับรถมาเนาะยันบ่เฒ่าแล้วหายหัว
สิง้ออยู่
ไหวแล้วว่ารถยุกล้อแล้วได้นี่ลูกเคยมาก็โพดโพลอกเนาะ
เก็ดกระรอแท้ดิ
คอยเชมาพี่น้องเอ้ยเอาว่าแล้วกันเนาะเดี๋ยว และไปถาม ข่าวๆกับทั้งพ่อเพิ่นก่อนเป็นจังไดเพิ่นมาเป็นลูกมือซอยกับไอ้ช่างเพิ่นบ่เนาะหรือว่า
หรือจั่งใดติ
สิ มาแบบลงไม้ลงหยังซอยชื่อบ่หรือว่าจังใดสินะ
หรือว่าเพิ่นมาหลิ้นบ่เนาะ
เนาะเอามาจะขอบใจหลายๆบ่เวียดเจ้าสบายดีก้องข่อยได้บ่หรือว่ายังบ่ เนาะเอาสบายดีอีก
สบายดีเด้อเนาะ
พร้อมหันขนไม้สบายดีแล้วเนาะ
ตรงนี้น่ะ เช็ดเหือเช็ดไข้กรึ
บ่เวียดอยากอาบน้ำหรือบ่เวียดแล้ววะ
เอาไหว
โดยเอาสบายดีซั่น
สบายดี
เนาะ ไปจะหรือว่าอันนี้เนาะหรือว่า เจ้าขึ้นหาน้องชุดใจก่อนก็ได้เด้อ โธ่ เพราะ ไทเนาะโอ้เนาะพูดนอนอยู่อู่พูดโอ้ย <laughs> โดยสบายดีพอ โธ่จังได๋มื้อนี้บ่ได้ไปเลี้ยงแบ้บ่มื้อนี้
บ่ได้ไปแม่นปล่อยไปซุมื้อ
ปล่อยไปมื้อนี้ ก็คือว่าแหละมื้อนี้ก็ซื้ออุปกรณ์มาให้ ครบเรียบร้อยเบิ่งเอาบินให้พ่อเพิ่นก่อนใส่เลย บ่แม่นเฮียอยู่ไสละเนาะบาดนี้ เบิ่งก่อน บ่แม่นได้นี่ เอาเลยบ่ต้าไว้ใส่โอ้อยู่พุ่นเนาะน้ำรถเบิ่งก่อนเด้อเอามาให้พ่อเพิ่นก่อนได้พี่น้องเนาะ ว่ามีหยังแน่หยังแน่เพราะว่าก็จดตามรายการที่ทั้งไอ้ช่างเพิ่นสั่งหั้นนะพี่น้องเอ้ย สั่งกะสีกะเซ้าแผ่นเนาะ12ฟุต พอหรือว่าขาดเรือจังใดก็ตามที่ ป๊อดโธ่นี่ไข่ไก่ก็จนขึ้นน้ำรถพระเฒ่าค่อยนะ
เฮ้
นี่นะมีฮอดไข่เป็ดไข่ไก่เจ้าไปช่างเห็นบ่
เอา
นี่นะ
ไม่ใช่สังเกตได้
<laughs> เนาะเอาจัน ไว้นี่ก่อน เฮ้บ เนาะนี่บิด ผู้ดีเบิด 7,150,000 กีบ ถือว่าหนักหน่วงมันน่วงในอยู่ <laughs> แล้วก็เก็บไว้ให้ไอ้ช่างเพิ่นเบิ่งนำเพราะว่าเพิ่นก็ ลูกก็สั่งตามที่เพิ่นจดให้สินะ เหล็กตะปุ่มเหล็กตะปูก็เอามาครบแล้ว
แพงเนาะไม้แพง
แพงแล้วคุ้มราคาตามนี้เลย โธ่ว่าถ้าว่าเป็นไม้แบบหยังเพิ่นเอิ้นไม้เกรดดีสินะ มันสิมี3เกรดเนาะเกรดดีสุดแล้วก็เกรดกลางแล้วก็เกรดถูก นี่เอาอยู่ในเกรดกลาง
มันนั่นแหละมันจัง มันจังพ่อจังบ่เว้าพื้นมันคนบ่มีเงินมัน อยู่ไปแล้วได้
<laughs> แบบว่าบ่อยากเว้าพืชมันเนาะ
คันเว้าแล้วมันวันนี้แหละเจ้าก็ทีเห็นบ่เงินเคยเห็นบ่
แม่น เงิน 7-8 ล้านเนาะ
7-8 ล้านเคยเห็นบ่
แต่สิหาให้น้องสุดใจเพิ่นต่อยาแต่ละเดือนนี่ก็พอแล้วแล้วเนาะพ่อเนาะ
แต่ชื่อน้ำแข็งนี่เว้าใกล้ไก่เพียง วันหนึ่งลังเทื่อก็ 4,000 ลังเทื่อมันฮ้อนวันนี้
บัดคู่มือบัดเนาะ
คู่มือบ้าน
เอาอันนี้ลูกสิถามความจริงเลย พ่อนี่มีรายได้จากไสแต่ละมื้อหลักๆเลยเอ้า
ทาง รายได้จากไส <laughs> ย้อนจากมีผู้มาช่วยนี่แล้วก็แล้วแหละบ่ได้มีได้
โดย แล้วก็แบบมีนอกจากนี้ก็มีแบบว่าลูกเต้าส่งอยู่บ่
ลูกเต้าแล้ว
แล้ว
มันบ่ได้ส่งเลย
ก็อยู่อย่างงี้อย่างงี้
มันก็บอกอยู่
หา ไปน้ำวันๆไปสิ
โทรมาอยู่กี่นี่ก็โอ้ยก็บ่ได้ให้ได้
อืม
เดือนนี้
ชื่อโทรมาบ่ให้
ค่อยบ่ได้ให้ได้เดือนนี้ค่อยสิขึ้นเวียงว่านั่นแหละไปสัมภาษณ์สัมเพียงล่ะ
อ๋อ อ่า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 
ว่าเดือนก่อนกับ หากบ่แม่นดอกว่าบ่ให้มันไปอยู่น้ำเขาล่ะมันแนวนั้นมันเป็นคนเขา
อ่า อ่า เพราะว่าเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นน่ะเด้เนาะ
คันแบบ
อ่า
ก็บ่แม่นเว้าดอกคันว่า เมียสั่งมาแบบอยู่พักของเมียว่ามาเฮ็ดบุญเด้อนะไม่เท่าก็มาล่ะ เงินเท่านั้นเท่านี้ล่ะเขาก็ให้มาล่ะประกอบใช่เขาก็ประกอบมาเฮ็ดบุญนั่นล่ะ
อืม อืม อื
บ่แม่นดอกขายขี้หน้าผู้นั้นผู้นี้เว้า
ม โดยกะเอาเนาะก็ตามความจริงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นเว้าตาม จริงแล้ว
แต่ว่า
บาทนี้
ชาที่บ่ต้าเข้ามาเห็นนี่เบิดหั่นก็พอได้ยวดน้ำแบ้แน่เนาะพ่อเนาะ อ่า
แบ้ก็ได้แต่ปีละ 2-3 โตแบ้ถึก
<laughs> เออ
กายหันกับมันเถือกมากัดกินน้ำมันบ่ได้ชูไปน้ำละปล่อยไปวันนั้นนะ
อื มอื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 ม
บ่พอได้ดอกแบ้ปีได้อยู่หักบ่ได้บ่ขาดดอกปีละ
โดย โดยโดย
2-3 ล้าน
บอกแล้วก็เงินปีบัดนี้เนาะบัดเฮาใช้บัด
2 ล้าน 2 ล้าน เงินปีบัดเฮาใช้กูมือบาท
คู่มือบัดนี้เองนะ อ่า
มันซื้อน้ำแข็งก็ เดี๋ยว
เดือนหนึ่งจักสิว่าเท่าใดเนาะ
เดือนหนึ่งหลายเติบแล้ว
มื้ออ่ะว่าแล้วก็มื้อหนึงจักว่าสองเทื่อซื้อจัก
ก็ได้ใช้ไปนั่นแหละ สองเทื่อซื้อแล้วลางเทื่อ
เช้าแลงเนาะ
แบบนี้นะซื้อมาแล้วตอนเช้านี่จังน้อยก็เบิดนี่
อืมอืม อ่า
มันใช่มันบ่ได้หึงนะ
อ่าอ่า
บานตอนแรงก็ค่ำๆก็ไปซื้ออีก
ซื้ออีกเนาะโอ
เดี๋ยว้
ก็ประมาณนั้นได้ซั่น
มัน คันบ่ไปซื้อมันก็เบิดความเย็นมันละบาดนี้ยาบัดที่ตายบาด
อื ม โดยโดย
ยาบัดที่นั่น
คือน้องสุดใจเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่บ่
เลยไปซื้อ
หรือว่ายังสุดลงคือเก่าอยู่
โอ้ยบ่จักดอกกันดีขึ้นนะมันก็พอทำนั่นแหละ
อ่า อื
ก็
ม
อยู่ ซื่อๆน่ะ
เพราะว่าอากาศร้อนเนาะพ่อเนาะ
อากาศมันร้อน
อ่า ว้ายจังว่าเอ้าก็อันนี้ก็ผู้ใหญ่ท่านเก่าเพิ่นผู้เพิ่นน่ะช่วยเรื่องของน้ำมาแล้วพ่อ
โดย
เพิ่นก็ ยังเรื่อง หัวบันไดใหญ่บัดนี้เนาะเดี๋ยวสิคอยแก้มาน้ำหลังตัวนั้น
โดย
เพราะว่า ก่อนเฮาสินี่ก็เฮาเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วก่อนก็ได้เนาะเรื่องบันไดเนาะ
โดยบ่ยาก
นี่ก่อนก็ได้
ตัวนี้แล้วจัง
แล้วก็ กับ วงกบ เบิดเฮ็ดประตูเลยเด้ประตูบอนห้องน้องสุดใจเพิ่นน่ะ แล้วก็บานประตู แล้วก็สีทาสีพร้อมได้
โดย
สีกันน้ำและสีสแลกบ่ สีมันมืนนะ
ข้อยก็บ่เคยเห็น
<laughs> เราก็ถือว่าเฮ็ดมันก็คักรถนะเพิ่นว่ากระเทินได้ซอยได้ให้อะไรก็ได้ เอามีแต่ว่าเดี๋ยวสิแนะนำทางพอเพิ่นผู้คนไม้ลงน้ำกันก่อนเพิ่นสิมาเฮ็ดน้ำกันนี่เหรอ
จังว่าเด้อเขาบ่ทันได้เว้ากันก็สิมาแล้ว
โดยเพราะว่าอยากเพราะ
เพิ่นนะเขามาได้เฮ็ดแล้ว
ว่ายังอีก 5โตนะไม้บ่ตรงปกที่เพิ่นสั่งนะเพราะว่าเพิ่นสั่ง ไม้6เมตรนี่20โตแต่ว่าลูกได้ไม้6เมตรนี่มีแต่15โต อีก5โตเลยลูกเอาไม้3เมตรแต่ว่าเอาเป็น10โตมาต่อกันเด้ มาต่อกันนะ ให้เอาให้เพิ่นต่อกัน
เดี๋ยวต่อก็ได้คือกัน
มันก็ถึง6เมตรคือเก่านะ นี่แหละ
ต่อถึกช่วงแล้วมันจังได้ต่อถึกข่าวถึกน้ำนั่นมัน่จังได้
แม น ให้เพิ่นไล่ให้แหน่จังว่าเดี๋ยวสิแนะนำเพิ่น ว่า ก็ถือว่า <coughs> อากาศก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ บัดทางอ้ายเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้วใช่บ่ทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดเฮือน
เพิ่นยังเทนั่นแหละก็ว่านี่ก็บ่ได้เฮ็ดเข้าไปสิได้ไปส่งเพียงเขา
ส่งสการบ่หรือส่งเรือบุญบินบ่
บ่ถ้าเพิ่นไป ส่งเครื่องส่งไปสั่งของนั่นหมู่เพิ่นดอก หมู่เพิ่นค้าแล้วเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ด
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดเป็นกลุ่มเนาะผู้ใดผู้หนึ่ง
เฮ็ดกับหมู่บาดนี้คันสิไปเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ได้
ค่าผู้ใดผู้หนึ่งหยุดแล้วก็ได้หยุดนำกัน
ต้องได้หยุดนำกัน
กล้องก็มับมืดมับแจ้งมับดำอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันหลายปีละ <laughs> เอาโอเคเด้อจ้ะพ่อเด้อโดยเอาสบายดีจ้ะพ่อ
โดย สบายดี
โดยเนาะ มาเดี๋ยวสิมาบอกทาง ถ้าพ่อเพิ่นก่อน พ่อเอ้ยเนาะขออนุญาตพ่อมาอันนี้ก่อนเนาะ เบิ่งสิบอก เรื่องไม้นี่นะเพราะว่า จักหน่อยบัด สร้าง อ้ายสร้างเพิ่นผู้เพิ่นสร้างนำบ่ต้านะเพิ่น สิว่าเอ้าจังได๋เนาะสร้างไม้อย่างหนึงคือมาอย่างหนึงสินะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ทางพ่อเพิ่นก็ เพิ่นเป็นผู้สิมาเฮ็ดนะ เนาะเป็นผู้สิมาเฮ็ดนำกัน นี่ ไม้อันนี้เนาะทางอ้ายสร้างเพิ่นน่ะ สร้างบ่ต้าน่ะ20เนาะพี่น้องเนาะ20โตไม้20โตแต่ว่าบ่ต้าได้มาแต่15พี่น้องเนาะได้มาแต่15โต และเอาไม้3เมตรมาเพิ่ม10โตเนาะให้เพิ่นมาต่อกันสินะให้มันถึง6เมตรคือเก่า แล้วก็ <coughs> นี่ เป็นไม้เป็นอย่างนั้นนี่ถือว่าได้เป๊ะเนาะตามเพิ่นสร้าง ไม้อันนี้ก็เพิ่นว่าตัวนึงเพิ่นว่า ไม้นะเพิ่นว่าตัวนึง เพิ่นว่าตัวนึงก็ เดี๋ยวสิ บอกเพิ่น เพราะว่าอันนี้นะเพิ่นว่า1โตเพิ่นสิใช้บอลมันหักลงหัน เนาะเพิ่นสิใช้บอลมันหักลงหันเพิ่นว่า ได้มาแล้วหนา15 <laughs> โดยเนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อ โดยพ่อชื่อจังใดแหละ
ชื่อหุ่ง
พ่อฮง
โดย
ลูกขออนุญาตนี่ไม้ก่อนเจ้าสิมาเฮ็ดน้ำกันนี่ล่ะวะ
เจ้า ว่าสิมาเฮ็ดนำเพิ่นนี่แหละ
มีแต่ว่าซ้ำอ้ายเพิ่นถามนะ ไม้โตอันนี้นะมันบ่พอ5โตเด้อ
ไม่
โต6เมตรนะ
<coughs> ไม่ข้าวนี้
ไม้อันนี้จัก
ไม่ 48 48
ลูกก็บ่ฮู้ ลูกก็บ่ฮู้ว่าข่าวหรือหยังมันอันนี้นะ
โดยข้าวแล้วนะ
เพิ่นสั่ง20โตแต่ว่าลูกได้มาแต่15โต
ข้าว 48 อ๋อ
และเอาโต3เมตรเข้ามาเพิ่ม
15แล้ว ตัว3เมตรก็48คือกัน
แม่นๆอันเดียวกันแต่ว่ามันสั้น3เมตรและลูก
แม่น เจ้า
เอา10โตให้มาต่อกันให้เป็น5โตสินะให้มันครบ 20คือเก่า
เจ้า
บอกเพิ่นแน่แล้วก็
แม่น
ไม้ตัวนี้นี่เพิ่นสิใช้บอลตัวมันหักอันนี้นี่
ข้างนี้
ข้างนี้เพราะว่าน้ำนั่นเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าใช้ไม้อันเก่ามันก็ได้
โดย
มันเป็นไม้เนื้อแข็งอยู่แต่ว่ามันดำมันเก่าซื่อเพิ่น แล้วก็ไม้ปุ่มไม้แป้นก็ รวมทั้งเบิดนี่34แผ่น พอหรือบ่พอก็จังว่ากันใหม่นะแต่ว่าเพิ่นไล่ให้ตามนั้น
โดย
แล้วก็พวกไม้น้ำมันนี่ก็ น่าสิพอแล้วว่าเนาะอ้ายเราก็ไล่อยู่มื้อน่ะนะ
พอ พออยู่แล้ว
แต่บ่พอก็บอกชุมลูกเพิ่ม
แล้วเฮ็ดแต่ด้านนอกนี่แหละวะเฮ็ดแต่บ่อนนั่ง
แม่นเฮ็ดทอบอนเพิ่นนั่งนั่นแหละ
สิพอเหลืออีกเจ้า
เฮ็ดทอนั่นแหละแล้วก็
เหลือ
ต่อสิ ตั้งวงกบใช้อันว่าบอนประตูแล้วหันบัด
โดย
พอมีประตูอัดนะพอเอาอันศาสตร์ นั่นข้างเท่านั้นแหละ
เจ้า แล้วก็แป้นนี่ก็สิตัดเฮ็ดแป้นเฮ็ดนั่นแหละเนาะแป้นแอมมัน
เฮ็ดแอมน้ำนั่นแหละ
โดย แล้วก็ ผานั่นเองเนาะ
แม่นพานั่นน่ะตั้งหากอันน่ะตั้งหากแบบว่าเพิ่นฮับซอยเฮ็ดตั้งหากดอกอันน่ะ
ผา โอ้
ทางอ้ายเพิ่นจังใดเพิ่นก็สิ เว้ากันก็พอเพิ่นต่างหากว่าซุมลูกน่ะ มี
เฮ็ดแต่ด้านลุ่มนี้
แม่นเฮ็ดเท่าด้านนอกสินะ
โดย เจ้า
ผานั่นน่ะทางในเฮือนนี่ มอบให้ทางอ้ายเพิ่นน่ะนะ แบบว่าทางทีมงานบ่ได้จ้างสินะ นี่แหละจังว่าโอ้พอกับมาเฮ็ดนำกันเนาะเอาดีใจนำจังแล้วไวๆ
เจ้า
เพิ่น ให้พ่อเป็นวันบ่หรือว่าเหมานำกันเลย
เมาน้ำกัน
โอ้
และ ชาวเว้ากันเนาะเมาน้ำกันยังบ่ฮู้ ที่จ้างยังสิจ้างน้อยจ้างหลายทำใดอยู่เจ้าจ้า
โอ้ เว้ากันกับเพิ่นน่ะ2 ล้าน
2 ล้านบ่
2 ล้าน
โอ
แต่ว่าเนาะก็ยังสิมีแบบ
้
ให้อีกอยู่นะแต่ว่า
โดย
ถ้าเซอร์ไพรส์เพิ่นให้ชุมเจ้าเฮ็ดแล้วก่อน
เจ้า
ก็สิมีให้อีกอยู่น้องๆแววตาเพิ่นว่า
เจ้า
เนาะพี่น้องเนาะจกมาบัดบายพันกีบเนาะโอ้ยเบิ่งใส่ให้พ่อเพิ่น ไว้ซื้อน้ำกินก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อใดถ้าชุมเจ้าสิลงเฮ็ดลงมือเฮ็ด
เจ้าว่า ถ้าถามมึงมัน แมลงนี่ฮู้ข่าว
ถามเบิ่งหมู่ก่อนเนาะ
โดย
ว่าสิลงมือเฮ็ดมื้อใดจังว่ากันอีกเทื่อนึง เนาะ
ก็สิบ่เฮิงนกมีไม้ครบเบิดแล้วก็แต่ข้อยก็สิฮ้อนใจอยู่แล้ว
ใส่เลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าตะกี้แต่ยังหาไม้เนาะยังถ่าไม้ยังถ่าไม้
เจ้า อืม
แม่นแม่นแม่น ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่ะเอาพอเนาะไว้ซื้อน้ำเย็นๆกินเด้อ
โดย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 
โดย ไปจ้าขอบมุกขอบใจพ่อหลายๆเดี๋ยวลูกขึ้นไปหาทางน้องสุดใจเพิ่นก่อนสบายดีเด้อพ่อเด้อ
เจ้าเจ้า
โดย <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าครบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่แต่ว่าถ้าเบิ่งถ้าชมถ้าอัปเดตเบิ่งน้ำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ฮักมุนอีปุ้ยนะ ฮักมุนอีปุ้ย หมายบ่ต้าว่าหนวดฤาษีใช่เนาะ น้ำยางอยู่ ว้าทางเขาบ่เวียทางเขาน้องแววตาเพิ่นเว้าหยังกันนี่เนาะ
โอ้ยันเถียงงอหักอีกแล้ว
ว้า เฮ้อ ห่านค่อยขึ้นมาเพิ่มบาดให้เป็น
เอา
ข่อยคิดนักเลยข่อยหัวใจสั่นข่อยอย่ามันลงเลย
4 โอ้เนาะ หยุ่มๆมึงก็
อย่าไปยุ่งวะน่ะ
ฮะ
ยังยากเหรอ
เว้ายามฮักเลยให้หยุ่มเนาะโดยสบายดีน้อง
เนาะ
เนาะแป๊บหนึ่งเนาะสบายดีทั้งกล้อง้บ่าวต้า
โอ
โดยเจ้าสบายดี
เพิ่นมานี่เนาะ
โดยเป็นจังไดอาการไข้แน่อยู่บ่
มื้อนี้ก็แบบ ตามตนตามโตนี่ก็สิปวดอยู่แหละแต่ก็สิไข้กว่าตอนนั้นอยู่ไข้กว่า
อืม
โดย
มื้อนั้นอยู่
อืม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 
เพราะว่าธาตุน้ำตาลก็ลดลงแน่อยู่
อ๋อ
โดย
แต่มันก็หักอยู่ในอัน ขึ้นอยู่ในระดับสูง
เวลาสูงอยู่เนาะ
ระดับ 320พุ่นได้บ่าวต้า
โดย
อุ้ยเนาะ
ถือว่าหลายเนาะ
คือว่าอยากยังหนักอยู่
โอ้อากาศมันร้อนนะอากาศมัน
หนักหนาเนาะ
แต่ว่าแบบว่าฮีตผีก็มีอีกแบบหนึงนะที่เพิ่นแนะนำน้องเรามานะ
ร้อน
โอ้โห
เอาจังใดแหละ
ว่าแนวนั้น
ก็มีหลายแบบเนาะผู้บางคนให้ต้มไก่ครอบมาเจ้าแม่นางน้อยโทษละนมละนี่
แม่น
หลายแบบ ว่าซั่นซะ
บ่
แต่เรื่องนี้ก็ถ้าว่าเฮ็ดไปถ้ามันถือก็ถือเนาะแต่ว่าแล้วแต่เนาะ
โด
อะไรแต่
บางคนเพิ่นให้จูดธูปใต้เทียนแล้วก็ต้มไก่ตัวหนึงแล้วก็เคาะว่าซั่นมีน้ำ
สบายใจเนาะ เอา สบน้ำหวานนี้
น้ำใสๆนั่นแหละเนาะน้ำขาวๆนั่น
เอาน้ำเหล้า
แม่น
เราข่าวว่าติเนาะ
โย
น้ำแล้วก็
ก็เรื่องนี้ก็แล้วแต่ผู้เชื่อแล้วก็
เหล้า
ยามนี่บัดแห้งยามคนมาติดที่จันอยู่เบิ่งก่อนได้สิปะไว้กันเนาะ
บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะ
ไม่ใช่มาตา
ว้ายหอมปากผู้มาติดวิจันแล้ว
โอ้
ย่างโคกเมื่อยๆเนาะ
โดยเข้าคอกบ่
น้ำส้มน้ำหวาน
เนาะ
โอ้ว่าเจอแล้ว
<laughs> แม
อันนี้ก็
่
ว่าติ
คือความเชื่อส่วนบุคคลว่าซั่นซะ
แม่น
ก็มาเว้าสู่น้องเราฟังนี่แหละ
ถ้าว่าน้องทางเอื้อยทางเอื้อยสุดใจหรือพ่อเพิ่นอยากแนะอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะเรื่องแบบนี้พี่น้องเอ้ยก็แล้วแต่ความสะดวกสบายใจของ
โดย
โดย
ไผมันเนาะ
นอก ผู้บ่าวบ่มาหลายจนหักเถียง
มาโยมบ่
ผู้บ่าวมาลบหลายจักเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาแว่นตาออกให้เด้
ฮะ
โดย
เห็นเบิดเลยเนาะความงามของเพิ่น
มื้อฝนตกอันแห้งๆมามื้อนั่นแหละ
มื้อนั้นเลยหรือบ่
เพิ่ นปุ๊บมาชนนำบ่
ผู้บ่าวเพิ่นมาส้นเทียงบ่
ฮะ เนาะ
ผู้บ่าวก็คือแบบผู้บ่าว
ยันว่านี่แล้ว
บ่ตาบ่นี่
ธรรมชาตินี่แหละ
ผู้บ่าวธรรมชาติ
ผู้บ่าวธรรมชาติวู้ๆๆมาเลย
โดย
สายขาวบ่ตาเพิ่นกันเนาะ
โดย เนาะก็
เจ้าพี่น้องเอ้ย
ก็แหละจังได้จะสแววตาเนาะเวลานาทีก็ห่วย
ยาวเลยบ่
ยาวแล้ว
โอ้ยาวก็สิได้จบคลิปคือกันนั่นแหละส่วนเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอา เข้าของเรือไม้ตอกของลานี่แหละมาอุปกรณ์มาให้เพิ่นถือว่าสำเร็จยังแต่บานวงกบกับ นี่บันได
เนาะ
เป็นสีเป็นหยังเรือมันบ่พอขาดเรือจังใดก็จังว่ากันต่อสินะ
มื้อนี้ก็คือว่าทางบิ๊กตะปูก็เอามาแล้วเนาะ
แม่น มีแต่ว่าอ้ายตั้งชื่อให้ใหม่เด้ออ้ายสิเอิ้นน้องสุขใจเด้อ บ่เอิ้นก็อย่าสุดนะ เอิ้นน้องสุขใจบัดนี้ แบบมีแต่ความสุขซะ สุขใจเด้อ
สบายกาย
สุขกายสบายใจ
แม่นแม่นแม่นน้องสุขใจว่าซั่น เว้าเบิ่งน้องสุขใจ
ซื่อสุขใจ
นั่นแหละเนาะเอ้าบัดนี้เว้าแล้วก็อยากพัง อวยพรแล้วบัดนี้เนาะ
ร้อยเท่าพันเท่าบ่
ซื้อไม้มาให้ในมื้อนี้
นั่นแล้ว เนาะเอาขอบมุกขอบใจเพิ่นนั่นแหละซั่นเนาะ
เพิ่นซื้อไม้มาในมื้อนี้เนาะ
โดย
เอาเลยสุดใจจัดการเลยเนาะ
จัดเลย
โดยก็ขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อเนาะที่ให้ความช่วยเหลืออีสงสารอินดู ขอให้ทั้งพ่อนั้นได้อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีโรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียนให้เจ้ามีสุขภาพดีๆอย่ามีพยาธิโรคาไปมาสะดวกสบายให้เจ้ามีความสุขีได้อยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยอย่าได้เจ็บอย่าได้จนให้เจ้าได้มีบุญค้ำนำสู่ได้อยู่อย่างมีผาสุขสุขทางกายสบายทางใจให้เจ้าได้ ไปใส่มาใส่ก็ได้อย่าได้คัดอย่าได้ค้ามาทางใดอย่าได้คัดอย่าได้ของแผ่นมือซ้ายให้เจ้าได้เงินเป็นแสนแผ่นมือทั้งสองแขนให้ได้เงินเป็นโจมต่อไปนี้ขอให้พ่อมีแต่สุขภาพดีๆมีชีวิตชีวา พยาธิโรคาอย่าได้มาใกล้ให้เจ้าได้มีอายุมั่นขวัญยืนทั้งมุดทั้งครอบครัวเด้อสาธุ
สาธุเนาะ
คือแบบ ข่อยละ บ่อยากอันนบมือนี่บ่อยากเอาลงเลยนะ
เอาซะบ่เอาลงก็สิได้เอาลงเลยได้ซะมันเบิดเลยดิ
เนาะ
พอแล้วใจกันเนาะ โอเคซะเนาะ พอได้พากันโอเคน้ำก้อนน้องเราเปื่อยไปแล้วเอาเงินให้น้องเราซื้อน้ำก้อนแน่เนาะ
ชวนน้องแววตาบ่ ถุงดำๆนี่ก็พ่อไพ่ได้ครับ
พอพายอยู่พอพายอยู่
ฉันเราก็บอกแล้วลงไม้นี่มีรางวัลให้เราอ่ะ
เอาเงินนะให้เอ้ยสุดใจไปซื้อน้ำกุ้งน้ำก้อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอากาศร้อนยามนี้พี่น้องเอ้ย
ก้าวหน้าอีกได้ก้าวหน้าได้
ใช่มีเลขเก้าบ่
ก้าวหน้าเนาะ
บ่อยู่น้องสุขใจสุขใจ สุขใจเนาะ
น้
นั่นละนั่นละเอาเนาะพากันสบายดีงามๆเบิ่งก่อนนะซั่นเนาะ
โดย
เจ้า
สบายดี พี่น้องเอ้ย ไปจากนั้นแล้ว
นี่แหละเนาะ
ขอแต่ไม้แล้วเนาะก็จะ มาอีโต้น <laughs> ฮะโอเคพี่น้องเอ้ยกะคือสิได้จบคลิปก่อนเด้อบัดนี้เด้อหากว่าเว้าผิดพลาดประการใด เว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ขู่สู่คนพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่าเอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแฮงใจทางบ่าวต้าแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย